เจ็ด อย่างที่รู้ก่อนซื้อ vivo V ห้าสิบ ถ่ายที่รักอย่างโปร นี่มีไฟเหมือนเดิม สีแรกนะ Ancora Red สวยไหมทุกคนสีแดง โอ้เธอสวยนะหรูหราจริงๆ ต่อมานี่คือ Mist Purple นะทุกคนเป็นสีม่วงแบบโอ้ดูผู้ดีลูกคุณหนูอะหรือว่าชายหนุ่มอยากจะถ่ายรูปแฟนนะ นี่คือสี Satin Black นะ เป็นไง หล่อไหม ขอบจอเนี่ยบางมากเลยทุกคน หนึ่งจุดแปดหกมิลลิเมตรเท่านั้นเองนะ ส่วนความบางใน เจ็ดจุดสามมิลลิเมตรนะทุกคน และน้ำหนักนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กรัมเท่านั้น ถือว่าเบาบางมากๆเลยนะเนี่ย ใส่กล้อง ห้าสิบ ล้านนะคะ เป็นของ ZEISS มันทั้งหมดเลยนะ ทั้งตัว ultra wide และเลนส์ปกติ แล้วก็กล้องหน้านะคะ จัดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง ห้าสิบ ล้านพิกเซลเช่นกัน เห็นบางๆแบบนี้นะแบตเตอรี่นี่พี่แกให้มาถึง หกพัน มิลลิแอมป์ hour เลยนะ เป็นแบตแบบ Blue Volt นะคะ แล้วก็ชาร์จเร็วเนี่ยให้มาที่ เก้าสิบ วัตต์ ดูวิดีโอ โฟร์ เค สบายๆนะคะ นี่คือ Snapdragon เจ็ด Gen สาม นั่นเองนะคะ เห็นไหมจอสวยมากๆเลยอ่ะ โห สีสันดี รุ่นนี้ให้ลำโพงคู่มาเลยทุกคน หน้าจอ หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้วนะคะ เป็น Full เอช ดี Plus หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะคะ ไฟแฟลชนะ Aura Light Portrait ยังมีอยู่นะทุกคน เออ ปรับแสงเอาได้เลยเวลาเราถ่ายคนน่ะ ถ่ายที่รักอย่างโปรนะแฟนคนเดิมเพิ่มเติมคือมี vivo V ห้าสิบ ไว้ถ่ายแฟนไงล่ะเธอ